สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกยิมโนของที่บ้านนะคะ แล้วก็พามาดูว่าตอนนี้นะคะแคคตัสของที่บ้านเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะสำหรับช่วงฤดูฝนนะคะ ช่วงนี้นะคะยิมโนเขาออกดอกเยอะค่ะ ก็เลยทำการผสมเกสรนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ถ้าเขาจะติดฝักได้ดีต้องผสมเกสรแบบข้ามต้นกันค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มียิมโนด่างนะคะ แล้วก็ ยิมโนที่ได้มาใหม่จำไม่ได้ว่าชื่อสายพันธุ์อะไรนะคะ หนามเขาค่อนข้างยาวนะคะ เป็นด่างเขียวเหลืองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ผสมไปนะคะ เผื่อเขาติดฝักเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์เขาโดยการเพาะเมล็ดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่บ้านช่วงนี้นะคะ ก็สังเกตดูมีแคคตัสหลายๆต้นนะคะ เริ่มมีเพลี้ยมาแล้วนะคะ โดยเฉพาะยิมโนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยจำเป็นจะต้องฉีดยาฆ่าเพลี้ยกันไว้นะคะ ซึ่งปกติร้านทั่วไปนะคะ ถ้าเขาทำแคคตัสขายเนี่ย ก็จะต้องเอ่อฉีดยากันแมลงหรือว่าเพลี้ยไว้ทุกๆเดือนเลยนะคะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยบางทีไม่มีเวลาแล้วก็พยายามไม่ใช้สารเคมีนะคะ ก็จะฉีดเมื่อจำเป็นเท่านั้นค่ะ ถ้าเห็นเขามีเพลี้ยก็เลือกที่จะแยกต้นเขาออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกับฝั่งที่แล้วก็คือเอาไปไว้กับต้นชวนชมนะคะ ส่วนที่เหลือเพลี้ยก็ยังไม่ขึ้นค่ะ ส่วนอื่นๆของบ้านนะคะ ก็จะมีต้นที่คล้ายๆกับว่านหางจระเข้เขากำลังออกดอกนะคะ ต้นอื่นๆนะคะ อย่างกวักมรกตนะคะ บางต้นนะคะ ก็มีการเน่านะคะ คือเหมือนกับกระถางเขาพอได้รับความชื้นเยอะๆในช่วงฝนตกเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเชื้อราเกิดขึ้น แล้วก็มีแมลงศัตรูพืชเขาก็เน่านะคะ ส่วนนี้เป็นต้นกวักมรกตด่างยังสภาพดีอยู่นะคะ กระถางเขาก็อาจจะพอดีกับต้นก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการระบายความชื้น เดี๋ยวพอ กิ่งเขาโตสักหน่อยก็จะทำการขยายพันธุ์เนี่ยค่ะสำหรับต้นที่มีปัญหาก็ ลองทำการช่วยชีวิตเขาโดยการตัดส่วนที่เน่าออกแล้วก็ทาปูนแดงนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนดินเป็นกระถางใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าโชคดีหวังว่าเขาก็จะรอดค่ะ ก็ต้องสังเกตดูอาการนะคะ นี่ก็เป็นตอบางส่วนของเขาที่แยกมาชำๆไว้นะคะ เผื่อเขาจะรอด แล้วก็มีพวกยิมโนหน่อเล็กๆนะคะ แล้วก็ต้นอื่นๆที่เราชำๆแยกไว้ อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกร แล้วก็ใบของกวักมรกตเขียวนะคะ ที่ชำไว้ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มที่จะแตกราก แล้วก็ เริ่มมี หัวออกมาแล้วนะคะ บริเวณตุ่มใบเขาเนี่ยค่ะ ผ่านไปประมาณสองเดือน ส่วนนี้คือส่วนของต้นยิมโนนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นมีอาการเพลี้ยขึ้นนะคะ ก็เอามาขัด เพลี้ยออกโดยใช้น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็เอามาฝากกับต้นชมชมชวนชมฝั่งทิศตะวันตกนะคะ น้องก็เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็สังเกตนะคะ เขามีดอกด้วยนะคะ ก็ผสมเกสรวันเดียวกันกับต้นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ผสมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ คิดว่าเขาน่าจะต้องติดฝักสักดอก นี่ก็คือโลบิเวียค่ะกำลังบาน ถ่ายตอนถ่ายคลิปนี้เป็นช่วงค่ำแล้วนะคะ น้องก็ยังบานอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนอื่นๆของบ้านนะคะ และนี่ก็เป็นฝักใกล้สุกเต็มที่แล้วนะคะ เขาสีแดงแล้วแต่ว่ายังไม่แตกฝักค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ติดสองฝักเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของบอนสีค่ะ ตอนนี้กอใหญ่มากขึ้นนะคะ เขาเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ แล้วก็ถ้าเขามีหัวขนาดใหญ่ต่อไป แล้วก็สามารถที่จะเอามาผ่าหัวเพื่อขยายจำนวนได้ค่ะ และพามาชมส่วนที่เป็นแคคตัสยิมโนนะคะ ที่เคยมีปัญหาแล้วเรามาไว้ฝั่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าโชคดีนะคะ เราเอามาขัดเพลี้ยแล้วก็ เอ่อ วางไว้ที่ตำแหน่งนี้เขาก็จะรอดนะคะ แต่ถ้าเขาเน่าก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าอาการเขาร่อแร่อยู่แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นบอนกระดาษนะคะ ก็เขาเริ่มที่จะแตก หน่อเพิ่มแล้วนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้คือต่อสู้อย่างมากกับไรแดงนะคะ ก็ เอ่อ สามารถผ่านพ้นมาได้ก็รู้สึกโชคดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชวนชมค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก่อนหน้านี้คือเพลี้ยเขาเต็มเลยนะคะ ก็เลยเอาไปขัดด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ ก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เอาแปรงสีฟันขัดเบาๆค่ะ แล้วก็ตัดรากเขานะคะ เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต แล้วก็มาวางฝากต้นชวนชมไว้เหมือนเดิมค่ะ ก็มาลุ้นอีกทีนะคะ ว่าเขาจะรอดไหม ส่วนต้นอื่นๆนะคะ ที่สังเกตว่ามีเพลี้ยก็ทำการใช้ยาฆ่าเพลี้ยเนี่ยค่ะ ฉีดพ่นให้ทั่วๆทุกกระถางนะคะ ไม่ได้ฉีดเฉพาะกระถางที่เป็นเพลี้ยเท่านั้นนะคะ ก็คือถ้าเขาได้มีเพลี้ยแล้วนะคะ ก็ต้องฉีดให้ทั่วๆบริเวณ เอ่อทุกต้นนะคะ ทั่วโรงเรือนของเราเลยนะคะ เพื่อกันเพลี้ยทั้งหมดค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงไม้ค่ะ สังเกตนะคะว่าที่บ้านก็จะมีการเลี้ยงแบบผสมผสานปลูกกันหลายต้นหลายชนิดรวมกันค่ะ สวัสดีค่ะ